TOYOTA GAZOO Racing Thailand ทีมแข่งรถที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จอย่างสูงของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ภายใต้การสนับสนุนของบริษัท โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดกลยุทธ์และแนวทางการทำทีมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งเป้าครองแชมป์ในประเทศต่อยอดพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย และเป็นผู้นำทีมแข่งรถที่พัฒนาใช้พลังงานทางเลือกที่หลากหลาย เพื่อเป้าหมายสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอน เดินหน้าใช้รถแข่งพลังงาน e-Fuel ลงสนามต่อเนื่อง จึงขอเชิญชวนร่วมติดตามชมและเชียร์ทีมแข่งรถสัญชาติไทย TOYOTA GAZOO Racing Thailand ที่มุ่งมั่นและตั้งใจพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและคนไทย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ Instagram TOYOTA GAZOO Racing Team Thailand ค่ะ
นะครับก็สวัสดีนะครับผู้สื่อข่าวทุกท่าน ก็อันอันดับแรกเลยขอสรุปผลงานของปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนก็คือ ทีม TOYOTA GAZOO Racing Thailand ก็ได้แชมป์ประเทศไทยในรุ่น จี ที สาม ซึ่งเป็นรุ่นสูงสุดของของรายการแข่งขันในบ้านเรานะครับ แล้วก็คุณณัฐวุฒิเองก็ได้แชมป์ในรุ่น จี ที เอ็ม กับรถ Lexus นะครับ ก็แล้วก็ Endurance ของ ไอ เอ ที Endurance ก็เราก็ได้แชมป์ประเทศไทยมานะครับ อันนี้ของเมื่อปีที่แล้วนะครับ ส่วนในปีนี้เนี่ยในรายการ ที เอส เอส เราก็ยังลงแข่งเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีรถ Lexus อาร์ ซี เอฟ ในรุ่น จี ที เอ็ม ขับโดยคุณณัฐวุฒินะครับ แล้วก็คุณณัฐพงศ์กับคุณกิตวสุรัตน์นะครับ นั่นคือรถ Lexus สองคันในรุ่น อาร์ ซี เอฟ แล้วก็ในรุ่น จี ที ซี ก็มีคุณมนัสสุรปรานนท์กับคุณ X นะครับ ขับคนละคันในรุ่น จี ที ซี แล้วก็ จี ที โฟร์ ก็จะมีรถ Supra จี ที โฟร์ ขับโดยตัวผมเองนะครับ แล้วก็คู่กับคุณกลันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของรถยนต์ Yaris Cross เรากำลังทำการทดสอบอยู่ครับ ก็เริ่มลงดูว่าเราก็ต้องเก็บข้อมูลไปนะครับ ก็เอามาทดสอบเพื่อปรับปรุงเพื่อจะใช้แข่งจริงในปีหน้านะครับ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเราได้ develop รถ e-fuel หรือ Carbon Neutral นะครับ ในรุ่น Altis กับรุ่น Yaris นะครับ ซึ่งก็เป็นทั้งสองคันนี้จะลงในรายการ ที เอส เอส ในรุ่น Compact Super Compact ซึ่งจะเป็นรถที่ ขับ โดยขับโดยแชมป์แชมป์จาก อัลติสขึ้นมา
เน็กซี่
เน็กซี่นะครับมาเป็นเป็นคนขับ แล้วก็ทั้งสองคันนี้จะใช้ e-fuel ทั้งหมด เราก็เป็นอีกอีก step หนึ่งซึ่งเราเตรียมแผนไว้สำหรับในอนาคต ซึ่งคิดว่ามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันคงไปทาง e-fuel ซะส่วนใหญ่แล้ว เราก็ develop จริงๆเราทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ปีนี้จะ เป็นจริงจังมากขึ้นนะครับ
จะเอาข้อมูลแข่ง
อ่าแน่นอนครับแน่นอนครับในการที่เรา develop รถทั้งหมดเนี่ยเราก็จะทำร่วมกับทาง Toyota Asia นะครับ ซึ่งจะเป็นผู้ที่มา support แล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆ ในการ develop รถ ทางทีม ทีมเองรวมกับ Toyota Asia เนี่ยก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดมาพัฒนารถที่จะออกมา ใช้แข่งขันในปีนี้ หมายถึงรุ่นไหนฮะ
หมายถึงภาพรวมของรถที่ที่
ก็ตอนนี้เราเน้นไปที่เรื่องเครื่องยนต์นะครับ เรื่องระบบเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ในรุ่นใหญ่เนี่ยค่อนข้างลงตัวแล้วก็จะมาในรุ่นในเรื่องรถ compact ซึ่งก็เรื่องการปรับแต่งเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบ engine management ต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็ทาง Toyota Asia ก็พยายามทำทุกอย่างทำให้ให้ ให้ตามตามที่ทีม request ไปก็แน่นอนครับก็อยากได้แชมป์ทุกรุ่นนะฮะแต่ก็คู่แข่งก็ของเราก็ทุกคนก็น่ากลัวทุกคนนะครับ ก็ทำเต็มที่ครับ ก็รายการแข่งรถทางทีมผมเองก็เป้าหมายเราคือแชมป์นะครับ ถ้าสูงสุดก็คือแชมป์ประเทศไทย ก็พยายามทำเต็มที่ครับ ก็ต้องลองดูครับคือ Nexi เป็นเด็กที่ขับรถค่อนข้างค่อนข้าง aggressive นะครับ ก็ ผมคิดว่าถ้าเข้ามาอยู่ได้รถที่ถูกมือเขาแล้วเนี่ยเขาจับจุด รถได้แล้วเนี่ยน่าจะเร็ว ครับก็คาดหวังในตัวเขาพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ขอฝากนะครับ TOYOTA GAZOO Racing Thailand นะครับ ให้ ในการ แข่งขันทั้งรายการ ที เอส เอส และก็ Cross Country อาเซียน Cross Country นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมเราด้วย เราจะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อให้ผลงานออกมาได้ดีที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้แฟนๆที่ ติดตามชมแล้วให้กำลังใจอยู่ไม่ผิดไม่ผิดหวังครับ